สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พายแก้วปิยบุตรนะฮะวันนี้จะพามาเยี่ยมชม สถานที่ฝังศพของเจ้าพระยา ซึ่งเป็นต้นตระกูลของตระกูลบุนนาคนะครับ เชคเชคอามัดนะฮะเรามาดูกันนะครับเนี่ยสวยมากเลยนะฮะสถานที่นะฮะ จะอยู่ในเขตของราชภัฏ พระนครศรีอยุธยานะครับอ่า ตอนนี้ก็จะแบบ บรรยากาศ โดยทั่วไปนะครับจะร่มรื่นนะครับ ทำเหมือนแบบท่านท่านเป็นคนเปอร์เซียไง มัสยิดก็จะเป็นทรงเปอร์เซียนะครับเราก็ไปดูกันเลยนะครับขออนุญาตครับไหว้ครับขอขออนุญาตครับ กระจกแบบแบบแขกนะครับ ศิลปกรรมแบบ เปอร์เซียหรือ ต้นกระจกนะฮะสวยมากๆนะครับ เป็นที่ของพระองค์ท่านอยู่นะครับอันนี้นะฮะเชคอามัดนะครับ ก็จะมีหมวกมุสลิมผมก็เรียกไม่ถูกนะต้องขอโทษทีครับท่าน ซูเราะ เป็นภาษาแขกๆฮะอ่านไม่ออกครับ โอเคมีหมวกมุสลิม ขึ้นไปนะครับ โอเค โดยรอบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อยู่ในราชภัฏนะครับ
คือของบอกเรารู้แล้วว่า เป็นบอร์ดเกิดของมันคืออะไร
อันนี้ก็จะเป็นแบบ
แล้วเราก็ให้
จะเป็นทรงน่าจะแปดเหลี่ยมนะผมไม่แน่ใจนะ
ท่านช่วย เห็นไหมคะบางคนที่ กับ donation ตัวเองเพราะว่า คือบริจาคตัวเองเราเนี่ย
นะฮะให้ดู
ก็จะเหนื่อยมากแต่ว่าก็ทำด้วยความ
สวยมากนะครับ ก็คือ
ด้วยจิตจริงๆอย่างดูหลายๆท่านนะคะแล้วเราก็มอง
นี้ก็จะเป็นชื่อเต็มของท่านนะครับ สถานที่ ฝังศพ ปฐมปฐมว่าเป็นปฐมคนแรกจุฬาราชมนตรี เจ้าพระยา บวรราชนายกเชคมูฮัมหมัดนะครับ ต้นสกุลไทย มุสลิมชีอะห์อิสนาอัชชารีและสกุลบุญนาคนะครับ อ่ะวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ต้องมาเจอมาเยี่ยมชมให้ได้นะครับทำมาอยุธยานะครับ
ก็เยอะไปแล้ว
สวัสดีครับ
จะไหวไหมอะไรเงี้ย